eFootballNonstop ช่วงนี้สนับสนุนโดย ที วาย ที Clean เอาอยู่ทุกเรื่องทำความสะอาด ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและมิตรรักแฟนๆที่รักทุกท่านนะครับพบกับผม eFootballNonstop นะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์เทคนิคดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับได้รับรู้กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะเติมเงินอืมแต่จริงๆต้องบอกว่าช่วงนี้ครับแพ็คเติมเงินมันมีมาเยอะมากๆเลยแล้วต้องบอกว่าหลายคนนะไม่มีเงินจะเติมแล้วนะครับเพราะว่าสุ่มทองร่าเมสซี่ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมครั้นจะมาดูกันนะครับผมก็แพ็คทองเนี่ยก็ยังคงเหลืออยู่นะแต่ว่าเราไม่มีเงินจะเติมแล้วนะเราจะทำยังไงกันดีนะครับผมนะวันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์เทคนิคว่าตรงนี้นะครับผมสำหรับใครนะที่ใช้ระบบเนี่ยผม Android นะครับเราสามารถนะครับผมนำนะครับผมแต้มที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับผมที่อยู่ทางด้านขวาข้างบนนี้นะครับเราสามารถนำแต้มตรงนี้นะครับผมที่เรามีนะสำหรับคนที่ได้ Android นะครับผมนำมานะครับผมแลกนะครับผมเพื่อจะเอาตรงนี้มานะแลกทองในเกมได้เออนะ ต่อให้เราเติมเงินจนหมดแล้วครับผมไม่มีเงินจะเติมแล้วนะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าแพ็คมีมาเยอะมากเลยนะมันจะเป็นฮาแลนด์นะครับผมเมสซี่เบคแฮมนะครับผมแต่ว่าเราหมดเงินกันแล้วนะแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับแล้วว่าหลังจากนี้จะมีแพ็คอะไรอีกนะครับผมถ้าเราไม่เหลือเงินแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับทุกคนได้นะครับผมถ้าใครยังไม่รู้นะครับเผื่อว่าใครยังไม่รู้นะครับสามารถใช้นะครับผมเครดิตของ Google Pay ตรงนี้นะครับนำมาแลกเป็นเงินได้นะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทดลองครับผมแลกนะครับผมทั้งหมดสามสิบเก้าบาทเพื่อไปแลกแพ็คถุงทองนะครับที่ยังคงเหลืออยู่นะก็มาทำให้ดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการแลกนั้นทำอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นพอเข้ามาในนี้แล้วใช่ไหมครับผมเราก็มาในส่วนของการที่เลือกนะครับในส่วนของการใช้นะครับซึ่งเราตั้งใจจะแลกทั้งหมดนะครับผม สามสิบเก้าบาทนะเราก็มานั่งดูกันดีกว่านะครับว่าอ่าสามสิบเก้าบาทตรงนี้นะผมใช้นะแต้มของ Google Pay ในการแลกนะผมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับซึ่งแต้มในการแลกของ Google Pay นะครับผมที่เราคำนวณกันไว้นะครับผมก็ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าต้องการจะแลกทั้งหมดนะครับผมสามสิบเก้าบาทนะเราต้องใช้เครดิตทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมหนึ่งเลยนะฮะ อ่าก็จะมีสามบาทนะครับผมหนึ่งร้อยนะครับหกบาทสองร้อยสิบห้าบาทห้าร้อยแล้วก็สามสิบบาทนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับก็อาจจะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เติมเยอะมากนะทำให้ point อาจจะไม่ได้มีเยอะนะดังนั้นการที่เราจะต้องการแลกทั้งหมดสามสิบเก้าบาทนะครับอันดับแรกต้องกดไปก่อนนะครับทีมทางผมนะครับที่ หนึ่งพัน point นะครับผมอ่ะก็กดไปกันเลยใช้แต้มไปนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เงินมาฟรีๆสามสิบบาทนะครับผมสำหรับการเล่นในเกมนะก็ตรงนี้มีอายุทั้งหมดหนึ่งปีนะครับเพราะว่าคือแลกแล้วต้องอย่าลืมว่าต้องรีบใช้นะครับผมนะตอนนี้เรายังขาดอีกเก้าบาทนะเราก็จะแลกอีกนะ หกบาทนะครับผมใช้ใช้ทั้งหมดสองร้อย point นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะเหลืออีกสามบาทนะครับก็แลกอีกหนึ่งร้อย point นะครับผมก็เป็นสามสิบเก้าบาทนะ ก็ทั้งหมดนะครับเราจะแลกไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย point นะครับผมของ Google Play นะก็ทีนี้จะได้เงินมาทั้งหมดนะครับผมอ่าสามสิบเก้าบาท ซึ่งเราจะนำสามสิบเก้าบาทตรงนี้นะครับผมนะไปแลกนะในเกมนะครับผมเพื่อที่จะได้รับทองนะครับผมมาแบบฟรีๆกันเลยนะอ่านี่ผมหลังจากแลกไปแล้วครับผมเหลืออีก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหนึ่ง นะครับ point นะครับก็ยังใช้ได้ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นู่นแน่ นะอ่ะเข้ามาดูกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ผมได้แลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จะเข้ามาเพื่อทำการแลกกันนะกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะแลกยังไงนะ หลายๆคนก็อาจจะเคยใช้ในรูปแบบของการตัดบัตรใช่ไหมครับหรือไม่ก็ คิว อาร์ Code เนาะ นะครับนี่เลยนะก็มีให้แลกถึงจนถึงนะครับผม สามพัน บาทนะใครมี point เยอะๆนะก็สามารถเอามาแลกได้นะบางคนมีเติมเงินไปเยอะนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องเอา point มาใช้ยังไงนะไม่ทันได้ดูนะครับก็ถึงเวลาแล้วครับเอามาแลกได้เลยนะเพื่อล่าเมสซี่นะครับผมหรือว่าล่าเอ่อเบคแฮมหรือว่าล่า อ่าฮาแลนด์ก็ได้นะครับผมหน้านี่นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับว่ายอดเงินคงเหลือใน Google Pay มี สามสิบเก้า บาทแล้วก็ราคาแพ็คก็คือ สามสิบเก้า บาทนะครับผมเท่ากับว่าเราไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะเอากดแลกไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่า นี่เลยนะครับ ก็แลกไปเลยนะฮะนี่อ่าทีนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผมนี่นะครับ เงินก็เข้ามาเรียบร้อยเมื่อกี้ผมมีอยู่สี่ร้อยคอยใช่ไหมครับผมก็ได้มานะครับผมสองร้อยหกสิบคอยนะสองร้อยหกสิบทองก็คือได้มาแบบฟรีๆเลยโดยที่ผมไม่ต้องเติมเลยนะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นโบนัสของคนที่แบบว่าเติม Android นะครับก็จะได้ในส่วนของตรงนี้มา นี่นะครับก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบ บวกหนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหมครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าเอ่อเติมกับทางร้านให้บริการเติมเกมอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้ Android นะครับตรงนี้ก็ น่าจะได้ในส่วนของ point ตรงนี้มาด้วยเหมือนกัน นะ อืมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่เติมเองนะตรงนี้ก็คือจะได้ point ตรงนี้มาเพื่อเอาไปแลกได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับเผื่อที่ว่ายังไม่มีใครรู้นะก็เอาไปเป็นนะทริคเล็กๆน้อยๆเพื่อรับทองฟรีไปใช้กันนะครับเพื่อไปสุ่มเมสซี่นะฮาแลนด์หรือว่าเบคแฮมกันนะครับจะได้แบบว่ายังมีหวังต่อไปนะทุกคนเนาะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเออ เงินหมดแล้วนะไม่มีหวังแล้วนะอย่าลืมนะครับว่ายังมีช่องทางนี้อยู่นะเราต้องขุดมันมานะครับทุกอย่างเพื่อให้ได้แบบว่าเอาทองมาลุ้นให้ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันทุกคลิปเลยนะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นประโยชน์นะครับผมยังไงฝากชื่นชมนะครับ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมนะติชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ